What you're always looking for.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Guztto Studio เหมือนกันนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูนะครับ ไม่ต้องงง skin ผมครับ ผมแค่เปลี่ยนไปเฉยๆแล้วผมจะบอกอะไรหนึ่งอย่างครับ วันนี้เป็นวันที่ผมจะมาเล่น obby นี้แล้วผมก็จะทำ season ไปเรื่อยๆๆๆจนกว่าจะถึงอันสุดท้าย คือไม่ถึงอันสุดท้ายหรอกครับ คือผมเล่นได้ถึงไหน ถ้าผมถ้าด่านไหนผมเล่นไม่ได้แล้วผมแอบไปลองไปเล่นคนไม่คือถ้าด่านไหนผมเล่นให้ท่านผู้ชมดูแบบเล่นไปเป็น20รอบแล้วเล่นไม่ได้ ผมก็จะเลิกทำซีรีส์นี้นะครับ คือผมอยากไปถึง master เลยอะครับ คือแบบแต่มันแบบเป็นจริงไม่ได้เนาะงั้นมาลองกันดู จริงๆนี่ผมมา rebirth เล่นใหม่ให้ท่านผู้ชมดูเพราะคือมันแบบเผลอเล่นไปนิดหน่อยอะแบบประมาณไม่นิดหรอกถึงด่าน hard insane กันเลยอะ ครับคือแบบด่านที่3มันก็แบบ easy easy ผมควรจะลดเสียงลงหน่อยแล้วกันนะ โอเคครับทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงผมน่าจะชัดแล้วล่ะ ทุกคนดูดิครับ F1 เนี่ยโคตรง่าย เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่นถึงด่าน กว่าจะถึงสีดำแล้วกันครับ คุณเลนคิดว่าจะได้อยู่เดียวคือแบบผมเอาแค่แบบสีเหลืองก็พอละ เอานี่ครับ เดี๋ยวเล่นถึงด่าน30เดี๋ยวดูก่อนว่า one check หนึ่ง checkpoint มันกี่ด่าน คืองั้น30แล้วกันครับ ตาละ30ครับ คือแบบคลิปละ30ด่านไงก็ได้ไม่ยาวไปไม่ได้สั้นไป แต่ผมคิดว่า30ด่านมันน้อยไปเปล่าวะ น่าจะอย่างนั้น สัก40แล้วกันนะ40อ่ะ เฮ้ยตอนแรกนึกว่ามันกลวงอะนึกว่ามันกลวงแล้วแบบยืนแล้วแบบตกอ้ออันนี้ทุกคนครับอันนี้ง่ายมาก แล้วก็อันไอเลเซอร์เนี่ยโคตรยากผู้เล่นอะยากกระบ้าละ อุ๊ยอุ๊ย แล้วทีครับผมก็แบบเล่น obby ไม่เก่งอะเนาะก็เป็นแบบคนที่เล่น obby คนหนึ่งที่แบบ ง่ายคือไม่ได้แบบไอ้นี่อะไรมากครับ ทุกคนคือแบบผมเล่นไม่เก่งไง เลยแบบเล่นกระจอกมาก คือแบบโคตรกระจอก เล่นแบบโคตรกระจอกครับทุกคน ผมดูก่อนผมอัดอยู่หรือเปล่าวะคือแบบ วันนั้นผมยังลองผมแบบคือแบบผมยังจำวันนั้นได้อยู่เลยที่แบบ คือผมอัดแบบอัดอยู่แล้วอยู่ดีๆมันตัดไปอ่ะอันนั้นผมกลัวมากผมกลัวเป็นอย่างนั้นอีก ไม่รู้ผม memory เต็มใช่ผม memory เต็มตอนนั้น64 gig เต็ม65ไม่64 63เต็ม6อันนี้คือแบบ อันนี้ผมลบมาแบบ 4-5 gig เลย แบบลบของมา 4-5 gig เพื่อมาถ่ายให้ทุกคนดูอ่ะ ทุกคนดูดิ โอ้โหง่ายง่ายง่ายตบมือตบมือ40ด่านครับทุกคน40ด่านมาให้ได้ ผมจะรีบหน่อยแล้วกัน ผมต้องการ40ด่านเร็วๆเฮ้ยโอ้ ทุกคนดูดิผมไม่ตายครับน้องๆโอ้ my god 40ด่านทุกคนคิดว่าจะถึงปะวะ โอเค โอเคครับผมคิดว่านะ ไอ้สีเหลืองผมวันนี้ผมไม่เอาสีเหลืองดีกว่าผมเอานี้ทุกคนครับตาละ ครั้งละ40ด่าน 40ด่านนะครับจำไว้ ใครที่มาดูช่องนี้คือก็ขอแค่คนละ subscribe คนละไลค์ผมขอแค่นั้นก็พอใจแล้วล่ะไม่ต้องแบบไม่ได้อยากดังอะไรมากครับผมขอถึงแค่แบบผมขอแค่แบบ ผมได้ทำคลิปสนุกสนุกก็พอ จริงๆผมก็ไม่ได้คิดหรอกนะผมจริงๆนะทุกคนจำคำพูดนี้ไว้นะผมคิดว่าผมไม่มีทางได้100,000 subscriber ผมคิดอย่างนั้นอ่ะ แต่วันหนึ่งก็อาจจะได้ก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่ายังไงผมไม่ได้อ่ะ มาครับตอนนี้ก็ไปถึงด่าน23แล้ว ในตอนนี้นะครับผมก็แบบ ผมบอกเลยนะผมไม่เคยไปท้าใครมาแบบ ผมคือเอาง่ายคือผมไม่เคยคิดว่าจะเล่นถึงด่าน300ทุกคนครับทุกคนลองคิดดูก็ได้ครับว่าผมจะถึงด่าน300ได้หรือเปล่า ไม่ได้แน่นอนเชื่อดิ อ่ะให้ทายดีกว่าผมจะไปถึงด่าน130ได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย ทุกคนครับเดี๋ยวด่านที่40ผมก็จะไอ้นี่นะครับอย่าลืมทีละ40ด่านแต่บางทีอาจจะ20 15อะไรแบบนี้ก็ได้ครับถ้ามันแบบยากอ่ะ ผมจะบอกทุกคลิปว่ามันกี่ด่านคลิปนี้ผม40อาจำคลิปนี้คลิปแรก40 part แรกเอ้ยโอ้ผมนึกว่าจะแบบไม่เดินอ่ะแบบไม่เดินแล้วมันไม่ตกอ่ะโอ้คิดผิด ทุกคนครับก็จะอุ้ยโอ้โหเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้ถ้ามันบล็อกมันไม่ดันผมนี่ผมตกนะเนี่ย โอ้เชื่อผมเหอะนะเพราะผมเป็นคนหนึ่งที่ obby แบบเล่นแบบง่อยๆอ่ะ35แล้วเว้ย ทุกคนครับคือจริงๆนะเดี๋ยวผมจะวิธีเดี๋ยวผมจะถ้าด่านไหนมันยากก็แบบมันยากไง ด่านเดี๋ยวถ้าเป็นด่านถ้าถึงด่านที่แบบ ที่มันยากจริงๆอ่ะก็จะบอกทุกคนครับว่ามันผ่านยังไง เฮ้ย โอเค ทุกคนครับจะถึงด่าน40แล้ว วันนี้ผมอัด2 part ไปเลยดีกว่า ก็จริงอ่ะผมอัด2 part ไปเลย2 part ครับทุกคนวันนี้2 part อีกวันพรุ่งนี้อีกสักประมาณ1อาทิตย์มั้งผมถึงจะอัดต่อไอ้ตรงนี้ครับคือทุกคนจะกระโดดตรงนี้ก็ได้มันก็จะง่ายแต่ถ้าโดดตรงนี้มันก็จะเร็วแบบมากๆครับทุกคนดูวิธีกระโดดก็คือทำอย่างนี้ครับง่ายมาก ต่อไปครับด่านนี้40ครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวทำ part 2อีก2-3 ชั่วโมงก็น่าจะประมาณ1 ชั่วโมงแล้วก็ทำ part 2แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะทำน่าจะ2-3ประมาณ2 part อะแล้วก็ นะครับก็น่าจะอีก 4-5 วันถึงจะทำ part ที่3แล้วเนี่ยทุกคนครับ ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบ๊ายบาย